เขาเป็นปีศาจค่ะ
เคยอยู่กับเขามานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่9 ขวบค่ะ
ยังเด็กมากเลยนะทำไมมั่นใจนักล่ะครับ
สมัยที่ยายยังอยู่แกบอกฉันตลอดค่ะ ว่าแม่ฉันไม่ได้ฆ่าตัวตาย แกบอกว่าแม่ถูกมันฆ่า แล้วมันก็จะตามมาฆ่าเราด้วย
ประวัติครอบครัวล่ะ
แม่ชื่อชิมฮโยซุกตายในปี 92 ค่ะ
เธอเคยอยู่กับจินจากยูแต่ว่าหนีไปกับผู้ชายคนอื่นแล้วก็ฆ่าตัวตายกับเขาค่ะ
ทิ้งจดหมายไว้ด้วยนะคะ
ฉันมั่นใจว่าเขาเป็นคนฆ่า
แล้วรู้ได้ยังไงว่ายายคุณพูดความจริง
เพราะเห็นทุกอย่างด้วยตัวเอง
มันเกิดขึ้นก่อนที่แม่ฉันหนีไป ฉันมั่นใจว่าเป็นช่วงนั้นค่ะ แม่ฉันเข้าไปทำงานในเมืองทุกวัน เขาเป็นพ่อเลี้ยงฉันและอยู่บ้านคนเดียว ฉันเคยได้หมาเป็นของขวัญวันเกิด และในวันที่รับมันกลับมาจากโรงพยาบาลสัตว์ พ่อคะ คืนนั้น แม่ฉันก็หนีออกจากบ้าน ฉันกลัวที่ถูกทิ้งไว้กับเขา มากกว่าแม่ฉันจะไม่อยู่แล้วซะอีกค่ะ
เพราะสิ่งที่เห็นในป่างั้นเหรอ
ฉันกลัวเขามาตลอด เพราะว่าเขาเป็นคนเย็นชาเหลือเกิน แต่หลังแม่ไปก็ยิ่งแย่ลง เขาออกจากบ้านไป2-3 วัน แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเขากลับมาบ้านตอนเช้า เลยรู้ว่าเขาเจอแม่ เพราะเขาเอาสร้อยคอแม่มาด้วย
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ